อันนี้ครับผมการจาก ZoomCamera นะฮะแล้วก็ตอนนี้ผมมาอยู่กับ RF 10-20 นะครับ F4 L IS STM
สวัสดีครับผมการจาก ZoomCamera นะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าประสบการณ์จากการใช้งานเลนส์ RF 10-20 f4 L IS STM เลนส์ Ultra Wide ตัวใหม่นะครับจากทาง Canon ซึ่งในรอบนี้ทาง Canon จัดเต็มเลยครับจากที่เพื่อนๆน่าจะได้เห็นจาก spec sheet จากรีวิวเมืองนอกต่างๆนะครับว่าเลนส์ RF 10-20 f4 L IS STM ตัวนี้เนี่ยมันกว้างขนาดไหนนะครับมันเป็นเลนส์ที่มันไม่เคยมีมาก่อนบนโลกนี้เหมือนกันนะครับกับเลนส์ที่เป็น Ultra Wide กว้างถึง 10 มิลลิเมตรแถมยังมีระบบโฟกัสพ่วงมาด้วยระบบกันสั่นในตัวเลนส์นะครับซึ่ง 3 อย่างเนี่ยมันทำให้เลนส์ตัวนี้มันมีความพิเศษเป็นเอกลักษณ์มากๆซึ่งก็ทำให้ได้รับเสียงตอบรับจากต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยเองที่เป็นสาย landscape สายสถาปัตยกรรมนะครับเนื่องด้วยการที่เลนส์มันกว้างถึง 10 มิลลิเมตรแล้วมาในขนาดที่เล็กมากๆนะครับจากรูปที่ผมทำให้ดูนะครับคือเล็กกว่า 1 ฝ่ามือของผมอีกนะครับกับน้ำหนักเนี่ยเพียงแค่ 570 กรัม ซึ่งตอนนี้เองนะครับราคาค่าตัวเนี่ยก็ได้เปิดออกมาแล้วก็คือที่ 94,600 บาทนะครับสำหรับเพื่อนที่อาจจะไม่เคยรู้จักเลนส์ใน segment ultra wide แบบนี้นะครับมันอาจจะฟังดูเหมือนแพงสำหรับเลนส์ 94,000 บาทใช่ครับมันก็แพงนั่นแหละแต่ถ้าเทียบในเลนส์ segment เดียวกันเองนะครับอาจจะไม่ต้องไปเทียบกับค่ายเพื่อนบ้านนะอย่างตัวของที่เคยมีมาในสมัยกล้องกระจกก็คือตัวของ EF 11 24 F4 L USM ตัวที่เคยมีมานะครับหลาย 10 ปีแล้วแหละตัวนั้นนะในปัจจุบันเนี่ยยังราคาถึง 120,000 บาทนะครับคือถ้าเทียบกันเนี่ยตอนนี้คือส่วนต่างประมาณ 30,000 บาทเลยนะครับได้เลนส์ที่กว้างมากขึ้นมีการสั่นนะครับคุณภาพดีขึ้นแถมยังน้ำหนักเบาลงด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆอาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะครับจริงๆอ่ะเลนส์ตัว 10 มิลลิเมตรนะครับมันมีองศารับภาพนะครับอยู่ที่ 130 องศา ซึ่งถ้าเทียบกันกับเลนส์ที่เคยมีมาอย่างตัวของ RF 1435 ตอนนั้นเนี่ยจะมีมุมองศารับภาพอยู่ที่ 114 องศาครับผมซึ่งเดี๋ยวผมก็จะขึ้นภาพไปดูนะครับว่ามันประมาณไหนซึ่งถ้าเทียบเป็นขนาดของภาพง่ายๆแล้วเนี่ยตัวของ 10 มิลลิเมตรเนี่ยจะกว้างกว่า 14 มิลลิเมตรเนี่ยเกือบประมาณ 2 เท่าเลยครับผม การออกแบบของตัวเลนส์นะครับจะใช้เป็นวงแหวนซูมอยู่ทางด้านหลังสุดของตัวเลนส์นะครับต่อมาคือวงแหวนโฟกัสสามารถ manual focus ได้ตลอดเวลานะครับเพราะว่าเป็นโฟกัสแบบไฟฟ้าแล้วก็เวลาซูมนะครับชิ้นเลนส์จะยื่นก็จริงแต่ว่าจะยื่นอยู่ภายใน hood ที่ built-in มานะครับไม่ได้มีการยื่นออกมาจากตัวเลนส์นะครับผมแล้วก็จะมีตัวของวงแหวน control ring อยู่ที่ด้านหน้ามาให้นะครับ สามารถ custom เป็นอย่างอื่นได้นะครับ อย่างเช่นผมเองก็ใช้เป็น white balance นะ โดยตัวด้านหน้าเนี่ยจะเป็นชิ้นเลนส์ที่มีเอกลักษณ์มากนะครับ เป็น aspherical แบบ 2 ด้านเลย ได้รับการอัดขึ้นรูปขึ้นมานะครับ จากชิ้นแก้วที่ทำมาพิเศษเลยนะครับ ที่ด้านท้ายของตัวเลนส์นะครับ จะเป็นจุดสำหรับใส่ฟิลเตอร์แบบเจลาตินนะครับ ก็สามารถตัดตาม pattern ที่ทางในคู่มือเนี่ยมีให้ได้เลย แล้วก็สามารถใส่เข้ามาในนี้ได้นะครับ เพราะว่าตัวหน้าเลนส์เนี่ยเนื่องจากเป็นเลนส์ 10 มิลลิเมตรนะครับ ด้านหน้านี้จะยังใส่ฟิลเตอร์ไม่ได้ทำให้ถ้าเกิดจะใส่ฟิลเตอร์เนี่ยก็ต้องมาใส่ทางด้านหลังนะครับสำหรับใส่ฟิลเตอร์แบบ ND เวลาที่ต้องการลาก speed shutter ยาวๆนะครับ เมาส์เนี่ยก็เป็นเมาส์โลหะ แล้วก็มีในส่วนของยาง weather seal มาให้นะครับ ตัวเลนส์เนี่ยได้ออกแบบมากันน้ำกันฝุ่นเหมือนกับเลนส์ซีรีส์ L ตัวอื่นของทาง Canon เลยนะครับ ส่วนของปุ่มเนี่ยก็จะมีส่วนของปุ่ม Auto Focus และก็ Manual Focus ปุ่มเปิดปิดกันสั่นนะครับ แล้วก็ปุ่ม Custom Function ซึ่งปุ่ม Custom Function เนี่ยครับ อย่างใน Canon R5 เองก็สามารถตั้งค่าได้อย่างหลากหลายเลยครับว่าเราจะให้ตัวส่วนนี้เป็นอะไรนะครับ อย่างผมเนี่ยก็ใช้เป็น Dial Function นะครับสำหรับโหมดถ่ายรูปพอเวลาถ่ายวิดีโอนะครับ ผมก็ใช้เป็นปุ่ม Record เพราะว่าพอเวลาที่ผมถือถ่ายเนี่ยครับ ผมสามารถที่จะเอานิ้วโป้งเนี่ยสามารถกดปุ่ม Record ปุ่มนี้ได้เลย ถึงเลนส์ตัวนี้จะดูมีระยะและขนาดที่เหมือนกับเลนส์ APS-C นะครับ แต่เลนส์นี้คือเลนส์ Full Frame มีน้ำหนักเพียงแค่ 570 กรัมเท่านั้นครับผม นี่คือขนาดที่อยู่บนฝ่ามือนะครับ เล็กมากๆเลย แต่ตัวฝาปิดด้านหน้าเนี่ยล็อกกับทางเขี้ยววูดด้านบนด้านล่างนี้นะครับ เวลาใช้เนี่ยก็คือสวมเข้าไปทางด้านหน้าเลนส์อย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็คือลักษณะการใช้งานกับ Body Canon R5 นะครับที่ผมใส่ตัวของเคส SmallRig เอาไว้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลย ขนาดไม่ได้ใหญ่เลยนะครับผมสามารถถือพกพาใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปดูประสบการณ์จากการใช้งานจริงของผมนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูการทดสอบเจ้าเลนส์ RF 10-20 f4 L IS STM ตัวนี้ก่อนนะครับว่าคุณภาพเนี่ยเขาทำได้ดีขนาดไหน มาเริ่มกันด้วยเรื่องของความคมของภาพกันก่อนดีกว่าครับ อันนี้น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่หลายๆคนก็อยากรู้นะครับ จะใช้เป็นตัวของฉากที่เป็นชั้นเก็บของของ ZoomCamera ของเราเนี่ยแหละครับ แล้วก็จะเอาตัวของชาร์ตที่เอาไว้ทดสอบความคมของเลนส์เนี่ยเอาไว้ตามจุดต่างๆนะครับ โดยแรกเริ่มผมจะเอาไว้ที่ตัวของจุดตรงกลางก่อนเราค่อยไปทางมุมแต่ละมุมทั้ง 4 มุมนะครับ แล้วก็ไล่เป็นค่า f แต่ละช่วงเลยนะครับ ตั้งแต่ f4 ไปจนถึง f22 นะครับ ว่าความคมแต่ละช่วงเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งจะสามารถเห็นได้เลยนะครับว่าตั้งแต่ที่กลางภาพเลยเนี่ยมีความคมที่ใช้ได้เลยตั้งแต่ f4 นะครับ แต่ก็จะมีความคมมากขึ้นไปที่ 5.6 ไปจนถึง 8 นะครับ แต่พอไปจนถึง f22 เนี่ยผมว่าความคมมันจะลดลงไปมากพอสมควรเลย แล้วก็ที่ขอบภาพนะครับทั้ง 4 มุมเลยนะครับที่ f4 เนี่ยทำได้ดีเลยนะครับ อาจจะมีความคมที่ลดลงไปบ้าง แต่ก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่ใช้งานได้นะครับ แล้วก็จะมีความคมเพิ่มมากขึ้นนะครับ เมื่อเป็น f5.6 หรือ f8 นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันกับที่จุดกลางก็คือพอไปจนถึง f22 เนี่ยความคมก็จะลดลงไปมากกว่าตอนเป็น f4 นะครับผมความคมของตัวเลนส์เนี่ยส่วนตัวผมเองนะผมออกตัวไว้ก่อนนะว่าผมไม่เคยใช้เลนส์ ultra wide ที่กว้างจนถึงขนาดนี้นะครับ ผมใช้กว้างสุดเองจริงก็คือแค่ 14-35 นะครับผมรู้สึกว่า 14-35 เหมือนจะทำได้คมกว่าเลนส์ตัวนี้นะครับน่าจะด้วยความที่ตัวนี้มันกว้างมากกว่า ความคมในลักษณะนี้จริงๆผมก็รับได้นะกับการที่เลนส์มันกว้างมากขนาดนี้ ซึ่งก็คุณภาพออกมาก็ไม่ได้แย่ครับใช้กับไฟล์ 45 ล้านของ Canon R5 เนี่ยสบายเลยครับคือเพื่อนๆที่ใช้เลนส์ ultra wide อยู่แล้วก็จะช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าคือความคมแล้วก็รูปแบบแบบนี้มันเป็นเลนส์ปกติของเลนส์ ultra wide แบบนี้หรือเปล่าคือผมก็ไม่อยากตัดสินเพนะครับว่าเลนส์ตัวนี้มันไม่คมหรือเปล่านะแต่ผมว่าจริงๆเขาก็ทำได้ดีเลยนะจากการ render รายละเอียดส่วนต่างๆที่เห็นมานะครับจริงๆเนี่ยผมมี trick เล็กน้อยครับอย่างผมได้ลองใช้ในส่วนของ Hi-Res Shot ที่อยู่ในตัวของ Canon R5 ครับซึ่งได้เป็นไฟล์ JPEG 400 ล้านใช่ไหมมันเห็นชัดเลยครับว่าพอใช้เป็นโหมด Hi-Res Shot แล้วเนี่ยความคมเพิ่มขึ้นมากเลยครับมันเห็นรายละเอียดกลับมาเยอะมากในส่วนของขอบภาพที่เป็น F4 เนี่ยก็ไม่มีอาการแบบเดิมเลยครับที่ความคมลดลงเหมือนตอนเป็น F4 ต่อไปนะครับมาดูในเรื่องของ distortion กันดีกว่าผมต้องเกริ่นก่อนเลยว่าช่วงที่ผมได้รับเลนส์ตัวนี้มารีวิวเนี่ยในตัวของโปรแกรม Adobe Lightroom นะครับผมยังไม่สามารถเปิด lens profile correction ของเจ้าเลนส์ RF 10-20 ตัวนี้ได้นะครับก็เลยทำได้แต่เพียงเป็นเปิด lens profile ของเลนส์ตัวอื่นแทนซึ่งถ้าที่ผมลองเนี่ยก็พอใช้เป็นตัวของ RF 16 f 2.8 นะครับก็ดูไม่มีปัญหาอะไรก็สามารถใช้งานได้นะครับเพราะว่าเลนส์ตัวนี้นะครับจากที่ผมดูรีวิวทั้งเมืองนอกมาแล้วก็ทดสอบด้วยตัวเองนะครับเลนส์ตัวนี้ถูกออกแบบมาให้กว้างกว่า 10 มิลลิเมตรครับคือน่าจะสังเกตได้จาก raw file เลยครับว่าเหมือนเลนส์ตัวนี้ออกแบบมาให้เป็นเลนส์คล้ายๆกับเลนส์ Fish Eye เลยแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นกี่มิลลิเมตรนะน่าจะประมาณสัก 9 หรือ 8 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ distortion พอแก้นะครับอย่างรูป JPEG ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยหายปลิดทิ้งเลยครับไม่มีปัญหาเลยเรื่อง distortion แก้ไขได้ดีมากเลยแถมพอแก้ไขแล้วเนี่ยก็ยังได้ความกว้างของ 10 มิลลิเมตรแท้ๆอยู่ด้วยนะครับแล้วก็มาต่อกันในเรื่องของขอบม่วงกันดีกว่าขอบม่วงเนี่ยจากที่ผมแคปมาให้ดูนะครับคือจะเห็นได้เลยว่าเลนส์ตัวนี้จริงๆแล้วอ่ะมันจะมีความฟุ้งของแสงที่เวลาถ่ายพวกใบไม้ถ่ายต้นไม้อย่างเงี้ยแล้วแสงมันย้อนลงมาแรงๆมี contrast สูงๆเนี่ยมันจะมีความฟุ้งมากพอสมควรเลยนะแต่ในส่วนของขอบม่วงเนี่ยครับแทบไม่เห็นเลยดีกว่า <laughs> คือมันเก็บขอบม่วงได้ดีมากครับเคลือบชิ้นเลนส์มาดีมากตัวของขอบม่วงเนี่ยแทบจะไม่มีเลยถึงแม้ว่าจะมีอาการฟุ้งของส่วนของไฮไลท์อยู่บ้างนะครับแต่เรื่องขอบม่วงเนี่ยหายห่วงเลย
ตัวของ flare นะครับเมื่อมีแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยกระทบเข้าหน้าเลนส์ครับมันก็จะเกิด flare ได้ง่ายประมาณนึงเลย ในส่วนของ flare นะครับจะไม่ได้แยกออกมาเป็นสายแบบสีรุ้งหรือเป็นวงที่ เข้มมากนะครับแต่ก็จะเป็นแบบในลักษณะของอาการฟุ้งที่หน้าเลนส์นะครับและอาการของ ghost เนี่ยก็ไม่ได้มีเกิดให้เห็นขึ้นครับก็หลักๆเนี่ยจะมีในเรื่องของ flare ซะมากกว่าอย่างในส่วนของสะพานช่องนนทรีเนี่ยครับที่ผมย้อนแสงจนเห็นดวงอาทิตย์แบบชัดเจนจุดนี้เนี่ยก็จะ เห็นเส้น flare เกิดขึ้นนะครับ ประมาณสัก 1-2 จุด เป็นจุดเล็กๆนะครับ
ในเรื่องของการกันสั่นนะครับ เฉพาะระบบกันสั่นในตัวเลนส์เนี่ย เจ้า Canon RF 10-20 นะครับ สามารถทำได้ถึง 5 stop เลย แล้วก็เวลาใช้กับ body ที่มีกันสั่นนะครับ อย่างตัวของ Canon R5 เนี่ย สามารถทำไปได้จนถึง 6 stop เลยนะครับผม ซึ่งเท่าที่ผมได้เอาไปลองใช้งานจริงมาเนี่ยถือว่าทำงานได้ดีเลย รูปที่ผมเอาไปถ่ายมาให้ดูทั้งหมดเนี่ย คือที่ลงหน้าเพจไปด้วยนะครับ ผมไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องเลย ผมใช้ถือแบบ handheld ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายน้ำตกที่ผมเปิดไป F แคบๆ แล้วก็ถ่าย 1 วิ ถ่ายเป็นไฟล่าถ่ายรถวิ่งนะครับ คือระบบกันสั่นของเขานะครับ สามารถช่วยได้มากเลย อย่างมีรูปที่ผมไปถ่ายแล้วของระเบิดซูมใช่ไหมครับ อันนั้นนะผมก็ไม่ได้ใช้ขาตั้งนะ ผมใช้ถืออย่างเงี้ยครับ แล้วก็หมุนซูมเข้าไป คือเห็นได้จากลักษณะของตัวเส้นเลยนะครับ ที่มันพุ่งเข้าไปตรงมาก ไม่ได้มีการแบบขยิกขยือเลยนะ คือโอ้โหกันสั่นมันทำได้ดีจริงครับ เพราะว่าตัวของเลนส์ RF 10-20 เนี่ย มันมีระบบที่ใช้เป็น Coordinate IS นะครับ ซึ่งจะทำงานร่วมกับกันสั่น mechanic ในตัวกล้องทำให้กันสั่นได้ดีขึ้น แต่ในจุดที่ต้องสังเกตเลยนะครับ กับเลนส์10-20 ตัวนี้เนี่ย คือด้วยความที่มันเป็นมุมกว้างมากๆใช่ไหมครับ แล้ว Canon เนี่ยแต่เดิมเลยคือเวลาใช้เลนส์ Ultra Wide เนี่ยยังมีปัญหาในเรื่องของการถ่ายวีดีโอแล้วเดินถ่ายครับเนื่องด้วยระบบกันสั่นของเขาเนี่ยมันจะทำงานแล้วตัวของขอบนะครับ มันจะมีการ wobble ก็คือเป็นการดิ้นสั่นๆเงี้ยครับของตัวขอบภาพได้ ซึ่งก็จะเกิดขึ้นมากเลยครับ เวลาที่เราถือถ่ายแล้วแบบเราไม่ได้ประคอง แล้วก็ไม่ได้เปิด Digital IS ช่วยนะครับ
อันนี้คือทดสอบการกันสั่นนะครับ เป็นแบบในทดสอบการกันสั่นของ Canon RF Lens 10-20 นะครับ F4 L IS STM อันนี้ผมเปิดกันสั่นเป็นแบบ Enhance นะครับ ถือด้วยมือเดียวจับที่เลนส์อย่างเดียวเลยนะครับ นี่ครับมืออีกมือหนึ่งผมไม่ได้ถืออะไรอยู่นะ นี่ก็คือเดิน ความเร็วปกตินะครับ กันสั่นก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบกันสั่นนะครับบนเลนส์ RF 10-20 F4 L IS STM อันนี้ผมเปิดกันสั่นเป็นแบบ Digital IS On นะครับ ไม่ได้เปิดเป็น S R นะครับ อันนี้ Digital IS On เฉยๆ แล้วก็ถือด้วยมือเดียวนะครับ จับที่ตัวเลนส์ไม่ได้จับที่ตัวกล้องนะครับ อันนี้เดินความเร็วปกตินะครับผม อันนี้เป็นระยะการทดสอบกันสั่นแบบที่ปิด Digital IS ทั้งหมดเลยนะครับ ใช้เป็นกันสั่นบนตัวเลนส์แล้วก็บนตัวกล้องอย่างเดียว คือระยะแขนเท่าเดิมนะครับ จับเฉพาะที่ตัวเลนส์ด้วยมือข้างเดียวนะครับผมไม่ได้ใช้เป็น tripod นะครับ แต่ก็ยังมีอาการสั่นที่ขอบภาพอยู่นะ ก็ ถ้าจากที่ดูนะครับ ใช้จริงๆเนี่ยใช้เป็นการเปิด Enhance ไปเลยก็ได้ ถ้าใช้เป็นเลนส์ตัวนี้เพราะว่ามันกว้างมากๆนะครับ อันนี้ผมห่างจาก ถือห่างหน้าเลนส์จากหน้าเนี่ยแค่ ประมาณ 2 คืบเองนะครับ น้อยน้อยมากแค่ 2 คืบเท่านั้นเอง
การโฟกัสในวิดีโอเนี่ยเนื่องจากตัวนี้เป็นมอเตอร์แบบ STM นะครับก็ถ้าจากวิดีโอที่เห็นเลยเนี่ยตัวเลนส์เนี่ยจะไม่ได้โฟกัสได้เร็วมากนะครับแต่จะโฟกัสได้ smooth มากๆ แล้วก็เงียบมากนะครับ เนื่องจากเป็นมอเตอร์แบบ STM ซึ่งทำงานได้ดีแล้วก็เงียบนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ position sensor มาด้วยนะครับ ก็ทำให้สามารถโฟกัสได้ดีเลยนะครับ แล้วก็เวลาที่เราต้องการหยุดโฟกัสของเขาเนี่ย อย่างวัตถุอยู่นิ่ง มันก็ position sensor มาช่วยนั่นเอง
ซึ่งอันนี้ก็จะทดสอบในเวลาที่เราใช้งานวิดีโอในโหมด Manual Focus นะครับว่าจุดโฟกัสเนี่ยมีการเคลื่อนที่หรือเปล่า ก็จากที่ทดสอบนะครับในช่วงการซูมที่ 10 จนถึง 20 มิลลิเมตรเนี่ยจุดโฟกัสไม่ได้มีการเคลื่อนที่เลยครับเป็นจุดโฟกัสเนี่ยจะถูก fix อยู่ที่เดิมตลอดเวลา
ในจุดหนึ่งที่ผมได้ทดสอบมานะคือในส่วนของตัวของ bokeh เนี่ยตัวของ bokeh เนี่ยมันไม่ค่อยได้เกิดได้ง่ายสักเท่าไหร่ครับเนื่องจากเป็นเลนส์มุมกว้างมากๆ แล้วก็เป็น f4 ตัวของ bokeh เนี่ยมันจะไม่ค่อย clean เท่าไหร่อ่ะคือมันมีลักษณะเป็นทรงกลมรีเลยแหละไม่ได้มีแสงแบบเหลือบที่ขอบมากนะครับแต่ในส่วนของตรงกลาง bokeh เนี่ยจะมีความเป็น onion ring มีลายคลื่นน้ำอยู่ครับไม่ได้เรียบเป็นแผ่นเดียวกันนะ
แล้วก็เนื่องจากการที่เลนส์ตัวนี้นะครับให้รูรับแสงมาทั้งหมด 9 ใบนะครับพอเวลาที่เราใช้ค่ารูรับแสงต่ำๆเนี่ยคือเลนส์ตัวนี้สามารถเกิดแฉกของไฟได้ง่ายเลยครับจากที่ลองใช้เนี่ยมันเกิดได้ง่ายๆเลยตั้งแต่ประมาณ f 5.6 ขึ้นไปนะครับแล้วก็เห็นชัดเจนเลยที่ f8 ขึ้นไปนะครับโดยแฉกของไฟนะครับจะมีลักษณะที่แหลมคมชัดเจนเลยครับได้แฉกของไฟที่สวยเลยทีเดียว
ก็ในส่วนของการทดสอบแล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกเบื้องต้นเนี่ยก็น่าจะ หมดลงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่ในส่วนของการใช้งานจริงกับเจ้าเลนส์ RF 10-20 F4 L IS STM ตัวนี้กันเลยครับผมว่าจากการใช้งานจริงของผมที่ออกไปนอกสถานที่มา 2 วันเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
มาอยู่กันที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ ตอนนี้ก็ vlog ด้วยเลนส์ RF 10-20 ตัวนี้เลยนะฮะจริงๆ ตอนนี้ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับ อากาศมันก็เลยร้อนชื้นมากๆ จากเหงื่อผมเองนี่ท่วมหัวไปแล้วนะ แต่ผมจะมาทดสอบ on the field ให้ดูเลยนะครับ ว่าในการใช้งานจริงของ RF 10-20 เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ กับการถ่าย landscape ครั้งที่ 2 ของผมเอง หลังจากที่ได้ไป ญี่ปุ่นมานะครับ ด้วยการที่เอา Hasselblad ไป อันนี้ก็ กลับมาสู่อ้อมอกของ Canon เหมือนเดิมนะครับ คือเอาขาตั้งมานะ แต่ไม่ได้ใช้ ลองใช้เป็นแบบ handheld หมดเลยว่ากันสั่นเนี่ยเขาจะทำได้ดีไหม ปัญหาแรกที่เจอเลยนะ ก็คือพอหน้าเลนส์มันกว้างเป็น 10 มิลแล้ว มันต้องใส่เป็น gel filter ข้างหลังอ่ะ มันทำให้ใส่ฟิลเตอร์ไม่ได้ <laughs> มันทำให้มีปัญหากับการลาก speed shutter ที่จะถ่ายน้ำตก แต่ก็ทำได้มากสุดก็คือเปิดเป็น f 22 แล้วก็ ISO 100 speed มันได้สูงสุดแค่ 1 วินะ อันนี้ก็เป็น limit ของเขาแล้วแหละ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งปัญหา ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตอาจจะพอมีทางที่จะเป็น holder filter ข้างหน้าไหม แล้วก็ใส่เป็นฟิลเตอร์แผ่นนะ ตอนนี้ก็มาพักที่คาเฟ่เพลินทานคาเฟ่นะ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ในน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนี่แหละก็วันนี้ครับกระเป๋าที่ใส่กล้องมาเนี่ยก็คือนี่ครับกระเป๋า Manfrotto ตัวนี้รีวิวไปแล้วนะครับ ไปดูได้ คือถึงแม้ว่าฝนจะตกเนี่ยก็กันน้ำได้ครับผิวเขากันน้ำได้ รุ่นนี้ดีมากเลยมีตัวล็อกด้วยนะเผื่อต้องการวางกระเป๋าไว้แล้วแบบกลัวใครมาขโมยนะฮะ ตอนนี้ก็พักอัดแบตครับผม แล้วก็กินน้ำ เพราะว่า <laughs> อากาศชื้นนะจากที่ฝนเพิ่งหยุดตกไป เดี๋ยวค่อยไปถ่ายต่อครับ
ก็ตอนเนี้ยหลังจากที่ผมได้ไปถ่ายที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยมาใช่ไหมครับ
ตอนนี้ก็ถึงเวลากินข้าวแล้วแหละ ก็ตอนนี้ผมได้มากินข้าวที่ร้านเพื่อนผมเองนะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยกับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยก็เดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เป็นร้านที่ชื่อว่าร้านร่มแดงไทยอีสานนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบถ่ายให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่อาจจะมีงบสักหน่อยแล้วแบบอยากได้มุมกว้างๆเลยอย่างเงี้ยอย่างผมที่ตั้งถ่ายในรถนะครับ ไม่ได้ยื่นสุดระยะแขนด้วยซ้ำแค่แบบ ขยับแขนออกมานิดเดียวนะครับ กับเลนส์ RF 10-20 ตัวนี้เนี่ยมันกว้างขนาดนี้เลยนะ คือเพื่อนๆสามารถที่จะแบบถ้าเกิดอยู่มุมอย่างเงี้ยครับ สามารถ เก็บ <laughs> ได้ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งเลยโดยที่ เนี่ยแค่นิดเดียวเอง แต่มันก็จะมีความยืดๆด้านข้างนะครับ ก็ถ้าเกิดคนไหนเนี่ยอาจจะแบบอยากได้เลนส์นี้เพื่อที่จะเป็นมุมแปลกๆ หรือเป็นมุม FPV อย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเท่าที่ผมลองเนี่ยเลนส์ตัวนี้แทบจะแทนเหมือนเป็นเลนส์ FPV ได้เลยสำหรับอาจจะต้องการถ่ายซีนแอคชั่นแบบ cinematic ที่ดูมีความแบบเป็น FPV อย่างเงี้ย เพราะว่าเลนส์ที่มันเล็กขนาดนี้นะครับ แล้วได้ auto focus ด้วย ได้ความกว้างด้วย ได้ perspective ที่ตรงด้วยเนี่ย โอ้อันนี้ถือว่าคุ้มเลยนะ ถ้าใครที่ต้องการเลนส์ที่สำหรับแบบถ่าย cinema เป็นแนว FPV นะครับ เดี๋ยวก็จะไปถ่ายให้ดูครับว่าถ้าเกิด <laughs> เผื่อบางทีเราซื้อเลนส์ตัวนี้มาแล้วอ่ะ แล้วเราเกิดอยากไปทำคอนเทนต์แนว Vlog ไปตั้งถ่ายบนโต๊ะอาหารอะไรเงี้ยครับ ว่าด้วยระยะโฟกัสของเขาด้วย ความกว้างของเลนส์เนี่ย มันจะถ่ายออกมาได้เป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยความระยะชัดโฟกัสใกล้สุดของเขาเนี่ย มันห่างจากหน้าเลนส์ประมาณเนี้ยครับ ซึ่งมันน้อยมากเลยนะ อย่างที่ผมเห็นน่ะ แต่ถ้ารูปที่ดูจากที่ตอนถ่ายน้ำตกครับ มันจะเหมือนกับผมตั้งกล้องหาใช่ไหมจริงๆมันไกลมากเลย มันห่างจากตัวแบบต้นไม้หรือมดแค่นี้เองนะครับ ได้ภาพที่กว้างกว้างมาก 10 มิลบน full frame นี่คือกว้างแบบ เหลือเฟือจนไม่รู้จะเอาไปใช้แนวไหนดีเลยนะครับ คือไปถ่ายกับน้ำตกแล้วก็โอ้หามุมยากอยู่นะ คือ มันกว้างอะเลนส์มันอาจจะกว้างเกินไปนะครับสำหรับบางสถานการณ์ แต่ก็ ถ้าใครชอบกว้างๆก็จัดไปได้ครับ พอแล้วก็ ไปกินข้าวกันดีกว่าครับ นี่ก็เป็นในร้านนะ <laughs> จริงๆเพื่อนผมก็เป็นช่างภาพเหมือนกันนะครับ เคยอยู่ชมรมเดียวกัน
เอาถ่ายอยู่เหรอ
ใช่ถ่ายอยู่
สวัสดีครับ
ให้ดู
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ ร้านอะไร รู้ชื่อยัง
ก็ตอนนี้ฮะอยู่ที่ร้านร่มแดงไทยอีสานครับ
ครับผมครับก็
เอกลักษณ์ของร้านนี้คืออะไรฮะ
อันนี้ก็คือเห็นร่มไหมเห็นร่มไหมร่มมันนะมาจากเชียงใหม่เลยนะครับผม
อ่า ไปเสิร์ฟข้าวไปเสิร์ฟข้าวกัน
วันนี้มาทานแล้วสั่งอะไรบ้างครับ
ฮะ
สั่งอะไรบ้าง
วันนี้ก็สั่งเมนูใหม่ไป
จำได้ไหม อ้าวไก่กรอบซอสร่มแดง
นำเสนอเมนูเนี้ย
มีจิ้มจุ่มเนื้อครับมีจิ้มจุ่มหมูนะครับ แต่เมนูเนี้นะฮะเป็นเมนูใหม่เลยคือเรา เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ มีทั้งราคา 245 345 นะครับผม 245 ก็คือทานได้ทุกอย่างยกเว้นเนื้อกับคอหมูย่าง แต่ถ้าคุณจ่ายเพิ่มอีก 100 บาท เรามีเนื้อและคอหมูย่างให้นะครับ รวมถ้าหากว่าเพิ่มไปจาก 3 245 เนี่ย คือคุณได้เพิ่มอีกประมาณ 10 รายการ ซึ่งตอนแรกเริ่มต้นเนี่ยเราก็มีให้อาหารเมนูให้คุณเป็นตั้งแต่ 50 กว่ารายการแล้วนะครับ แต่พอเปิดใหม่100เนี่ยคุณได้กินอีกเยอะแยะเลยนะฮะ
อืม
ที่สำคัญคือมันบุฟเฟ่ต์ไงสั่งไม่อั้นอ่ะเข้าใจปะ
คือถ้าอย่างที่จะเห็นนะฮะคือเลนส์เนี้ยจริงๆเอามาใช้เป็นแนว vlog อย่างนี้ก็ง่ายเลยนะ
จริงก็ดีใช่
จริงๆอาจจะต้องใช้กล้องที่เบากว่า
ถ่ายวิดีโอ
R5 นิดนึง <laughs> อันเนี้ยมันหนักอยู่เหมือนกันแต่ถ้าข้อดีของเลนส์ตัวเนี้ยคือมันมีปุ่มข้างเลนส์
ห้าไปเลย อ้าวมีปุ่มฟังก์ชันด้วยเหรอไม่รู้
ใช่มันมีปุ่มฟังก์ชันอยู่ข้างเลนส์
ทำอะไรได้บ้างครับ
ปุ่มเนี้ยตั้งได้เยอะมากครับมันเหมือนปุ่มฟังก์ชันปุ่มหนึ่งที่อยู่บนกล้องเลยอย่างเนี้ยผมตั้งเป็นปุ่ม
ทำอะไรได้บ้าง
record
record อ๋อ
ใช่เนี่ยผมตั้งปุ่ม record เพราะว่าผมสามารถเอามือกำไว้ที่เลนส์แล้วก็เอานิ้วโป้งคอยกดเปิดปิด record ได้เลย มาเสิร์ฟกันแล้วนะครับ
สวัสดีครับขออนุญาตนะครับอันนี้ไก่กรอบซอสรุ่มแดงนะครับผมซอสสูตรพิเศษของร้านเราเลยนะครับผมเชิญครับ
ไก่ทอดซอสร่มแดงนะฮะ ไม่แดงไม่ใช่ร้านนี้ ใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยก็อาจจะมีไปถ่ายต่อนะครับเพราะว่าตัวเลนส์นี้มันก็เป็นเลนส์ landscape แต่ถ้าเกิดไม่มีรูป ตึกใน landscape เลยก็คงยากทดสอบเรื่องการสั่นเรื่องอะไรด้วยเพราะว่าก็คงต้องมี อยากจะลองถ่าย ลากไฟดูอาจจะมุมในช่องนนทรีที่เป็นมุมมหาชนของเลนส์วายเนี่ย
เป็นเลนที่เลือก
สำหรับวันนี้นะที่ผมเอาเลนส์ RF 10-20 F4 L IS STM ตัวนี้มาใช้ในอีกวันหนึ่งเนี่ยซึ่งวันนี้ก็คือเป็นการเอามาถ่ายในเมืองนะครับ อาจจะไม่ได้มีเวลาถ่ายเยอะมาก แล้วก็ไม่ได้ถ่ายหลาย ๆ สถานที่มาให้เพื่อนๆได้ดูแต่ก็หวังว่าคลิปรีวิวนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเลือกหนึ่งในการช่วยตัดสินใจให้กับเพื่อนๆอาจจะตัดสินใจได้นะครับว่าอยากจะได้เลนส์ตัวนี้หรือเปล่าสำหรับผมเองเนี่ยเท่าที่ได้ลองใช้นะผมรู้สึกว่าเลนส์ตัวนี้ถ้ามีงบประมาณเพียงพอนะมันก็เป็นเลนส์ที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับสาย landscape ไม่ว่าจะในป่าในเมือง หรือว่าจะเป็นสาย interior นะครับเพราะว่ามันมีมุมกว้างมากๆ แล้วก็เรื่องของ distortion เนี่ยมันก็น้อยมากเลยนะครับ เท่าที่ได้ลองหลาย ๆ อย่างเนี่ยผมว่าเลนส์ตัวนี้เขาทำได้ดีเลย ผมเองเนี่ยไม่ค่อยได้มีประสบการณ์ในการใช้เลนส์ที่มุมกว้างมากขนาดนี้สักเท่าไหร่นะครับเลยยังไม่ค่อยคุ้นชินว่าจริงๆอ่ะเรื่องของความคมมันจะต้องคมมากขนาดไหนกับเลนส์ตัวนี้ที่เคยมี แต่ถ้าเป็นในช่วงระยะเลนส์เดียวกันนะครับเลนส์ของ Canon ที่เคยมีเนี่ยก็คือเป็นตัวของ EF 11 24 F4 L USM ใช่ไหมครับซึ่งตัวนั้นเนี่ยมันก็เป็นเลนส์ที่เก่ามากแล้วแหละออกมานานแล้ว แต่ก็ยังให้คุณภาพที่ดีอยู่นะครับ เลนส์ตัวนี้จริงๆก็คือเป็นเลนส์ที่พัฒนาต่อยอดมาจากเลนส์ตัวนั้นทำให้กว้างขึ้นน้ำหนักเบาลงเพิ่มกันสั่นเข้าไปแล้วก็ทำให้คุณภาพดีมากขึ้นนะครับชิ้นเลนส์ด้านหน้าเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยครับมันคือชิ้นแก้วแบบ aspherical 2ด้านเลยนะครับก็ช่วยให้คุณภาพที่ออกมาเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยแล้วผมชอบที่มันมีปุ่มข้างเลนส์มาด้วยนะครับอย่างเวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยผมก็ตั้งให้มันเป็นปุ่มในการ record แล้วก็เวลาถ่ายรูปก็คือผมตั้งให้มันเป็นปุ่มเรียกฟังก์ชันนะครับของตัวกล้อง
ก็สำหรับใครนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้เนี่ยแล้วต้องการเป็นเจ้าของเลนส์ RF 10-20 F4 L IS STM ตัวนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับที่ร้าน ZoomCamera ของเราทุกสาขาเลย ไม่ว่าจะเป็นทางหน้าร้านช่องทางออนไลน์ ก็สามารถสั่งออเดอร์เข้ามาได้เลยครับ ตอนนี้มีราคาพร้อมจำหน่ายแล้วครับกับราคา 94,600 บาทนะครับผม ส่วนถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับพวกเราด้วยนะครับ หรือสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างได้นะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบหรือเปล่ากับเจ้าเลนส์ RF 10-20 F4 L IS STM ตัวนี้นะครับเลนส์หรืออุปกรณ์กล้องต่อไปนะครับที่เพื่อนอยากให้พวกผมมาไปทำรีวิวเนี่ยมันคืออะไรนะครับมีอะไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผมหรือมีเรื่องอะไรที่อยากรู้นะครับก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมการจาก ZoomCamera ก็ไปก่อนนะผมแล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้าครับ